สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับอาร์ตอีกแล้วนะครับผมวันนี้อาร์ตก็พามาดูเขาเรียกว่าอะไรล่ะ โต๊ะทำงานนะครับ Working Station ของอาร์ตนะครับว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วมันมันใช้อะไรในการทำงานบ้างนะครับผมวันนี้ก็พามาเปิดบ้านเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราสวิตช์ไปหน้าจอนะครับผมอีกหน้าจอหนึ่ง อ่าเราก็มาดูนะครับผมหน้าจอของอาร์ตละนะครับว่าอาร์ตมีอะไรบ้างก็เบื้องต้นนี่อาร์ตก็จะมีโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็มีต่อต่อจอเนาะนี่ครับก็จะมีสายเคเบิลต่างๆ มากมายเยอะแยะนะครับผมมีคีย์บอร์ดนะฮะอันนี้ก็ทั่วๆไปเนาะมีคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวนะครับผมนี่แล้วตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่มคอมพิวเตอร์ตัวที่สองมาตัวนี้จะเป็นสำหรับทำงานกราฟิกโดยเฉพาะเลยนะครับผมกราฟิกก็โดย วันนี้ก็คือจริงๆแล้วเป็นแบบคอมพิวเตอร์แบบ gaming เลยนะ ก็คือจริงๆแล้ววันนี้ถ้าเราอยากได้สเปคที่สูงอะนะครับผมสเปคที่สูงแบบนี้นะ ถ้าเราไปซื้อแบบโน้ตบุ๊กนะ มันจะประมาณสักเจ็ดหมื่นแต่ถ้าเรายามทำมาเป็นแบบ พี ซี ปุ๊บ มันเหลือประมาณสักสองหมื่นห้าสามหมื่นซึ่งคุ้มมากๆนะ คุ้มมากๆ แล้วมันทำงานกราฟิกนี่ก็ฝึกเริ่มฝึกตัดต่อโดย Adobe Premiere Pro ละนะครับผมแล้วก็มีเห็นไหมเว็บแคมที่ไว้สอนทุกท่านก็จะเป็นเว็บแคมนะครับผมมีไฟลิงก์เนาะมีไฟตรงนั้นนะครับผมเป็นเป็นไฟสองหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็มีไมค์นะครับผมไมค์นี่เห็นไหม ไมค์โคตรเท่อะนะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยดีนะ จริงๆแล้วไมค์ที่ดีที่สุดนะ กลายเป็นไมค์ติดปกเสื้อเนี่ย เนี่ย ติดปกเสื้อไมค์ปกติดปกเสื้อดีที่สุดนะครับผมแล้วก็มีกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หนึ่งตัวเนาะที่ที่เพิ่งอ่า invest ลงไปนะครับผมก็คือนี่ก็คือเป็น working station เนาะแล้วก็มีไวท์บอร์ดด้วยนะไวท์บอร์ดมีพัดลมนะครับผมมีพัดลมแอร์มีปรินเตอร์อยู่ตรงนั้นมี iPad อยู่ตรงนั้น แล้วก็มีหนังสือนะครับผมค่อนข้างเยอะโต๊ะค่อนข้างรกนิดนึงโต๊ะค่อนข้างรกนิดนึงก็แต่ก็เนี่ยครับผม working station ของอาร์ตก็คือ พยายาม invest เอ่ออะไรที่มันเป็นประโยชน์แล้วมันทำให้งานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก่อนนี้ก็มีแค่โน้ตบุ๊กหนึ่งตัวครับโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวแล้วก็จอจอยังไม่มีด้วยจอมาที่หลัง เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออมันทำงานสะดวกก็ไปซื้อจอมานี่ซื้อมือสองมาด้วยนะ รู้สึกประมาณ สองพัน เองนะ อันนี้คือจอใหม่จอใหม่นี้ประมาณสักสี่พันกว่า Acer แต่จอเก่าเนี่ยใช้แบบยี่ห้อแบบธรรมดาเลยอะไรนะ เอ โอ ซี เนี่ยธรรมดาเมาส์ก็ธรรมดานะครับผมโน้ตบุ๊กนี่ก็เป็นโน้ตบุ๊กเก่านี่ก็ใช้มาหลายปีแล้ว ซื้อมาเท่าไหร่ สองหมื่น เองนะครับผม MacBook Air นะฮะสองหมื่น เองนะผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะนอกนั้นก็มีแต่ความรกอย่างเดียวนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวกลับมาที่หน้าอาร์ตอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็เนี่ยครับผมแล้วก็จะเห็นว่าอาร์ตมีทำฉากด้วยเนาะทำฉากอยู่ในบ้านนะ จริงๆแล้วมันก็จะเพื่อเพื่อเพิ่มอะไรให้มันดูดูดีมากขึ้นเนาะโอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมพามาทัวร์ Working Station ของอาร์นะครับว่ามันมีทำอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วทฤษฎีที่อาร์ตทำก็คือเอ่อพยายามทำให้มันดีที่สุดก่อนนะครับยอดขายยอดเขยเนี่ยไม่ได้คิดถึงเลยนะครับคือพยายามจะทำแล้วเราค่อยแบบมีรายได้แล้วค่อยแบบเพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปจน Working Station ตัวนี้ตรงนี้น่าน่าจะ เกือบแสนนะ ตัวนี้น่าจะเกือบแสนแต่ไม่ต้องตกใจพี่ๆเพื่อนๆตัวแทนใหม่โอ้โหแบบว่าโอ้โหเป็นแสนเลย ค่อยๆไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับผมจ่ายกล้องเจ้าเมื่อกี้เห็นเจ้าเว็บแคมป่ะเออเราไม่มีตังค์ซื้อไงเราซื้อแบบพันกว่าบาทนะมันก็อย่างอย่างน้อยก็ชัดกว่ากล้องที่มันติดมาโน้ตบุ๊กก็ค่อยๆเพิ่มไปซื้อไมค์ไมค์ตัวละห้าร้อยกว่าบาทนะเนี่ยเนี่ยไอ้ไมค์ไมค์ติดเสื้อเนี่ย เนี่ย ห้าร้อยกว่าบาทเองนะผมไม่ต้องไปลงทุนเยอะอย่างไอ้ไฟที่เป็นไฟไลฟ์นะสามสี่ร้อยบาทซื้อใน Shopee เนี่ยไม่ต้องไปลงทุนเยอะ เดี๋ยววันหนึ่งเรามีเริ่มมีรายได้ เริ่มมีรายได้เราค่อย invest ลงไปเนาะโอเคจ้า แล้วเราเจอกันในคลิปถัดๆไปเนาะว่าจะพาไปทำอะไรนั้นนะครับ มีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นสนุกสนุกให้ติดตามให้ทำกันเยอะเลยนะ เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไปถึงเป้าหมายถึงยอดขายที่ต้องการและค่าคอมมิชชั่นที่ต้องการนะครับผมเรามาพลิกชีวิตด้วยกันครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ